นี่
โดย
ข้าวซีแลกสี่กล่อง
ขอบใจ
แล้วก็ขนมเด้อ มาให้ลูก
โดย.
เป็นเงินทางแม่เพิ่นพู้นแหละพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าถ้าว่าเหลือเงินก็ซื้อข้าวให้น้องออนนำเด้อเนาะ ที่ว่าจุบุญจะเอาเป็นชั้นวางไม้ แต่ว่าเอาไม้เป็นชั้นไม้มาวางถ้วย แต่ว่าราคามันสูง
โดย.
ก็เลยเปลี่ยนเอาเป็นชั้นยาง เอ้า ฝนก็หยาดลงมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาพร้อมฟ้า มาพร้อมฝนอีหลีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอ้า อย่าฟ้าวตกแฮงเด้อเนาะ ให้ถ่ายคลิป ให้ได้เวียกได้งานก่อนพี่น้อง ค่อยจั่งตกเนาะ ยามอยู่ยามนอนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา เปิดคลิปเปิดภาพออกมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวบุญ สาละวัน เดินทางมาก็จนค่ำจนมืด ตอนนี้เวลาก็สิเข้า 6 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย เดินทางมาเพื่อไปหาเลาะซื้อเครื่องซื้อของ ก็เลยมาฮอดเฮือนน้องออนเนาะ ส่วนน้องสอนเดี๋ยวไปหานำหลังให้ทางบ่าวเคยหล่าเพิ่นเยี่ยมยามก่อนเนาะ เอา ก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคน สบายดี FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวบุญ สาละวัน พี่น้องเอ้ย โอ้ จนตื่นเจ้าของพี่น้องเอ้ยเนาะ หน้าตอบหน้าโวกไปหลายเติบ อยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ไถไร่ไถนาพี่น้องเอ้ย ทั้งเมื่อย ทั้งกินแนวบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าอยู่ไร่อยู่นาบ่ได้ออกมาตลาดตะลีเนาะ มีหยังก็กินไปตามมีตามเกิดพี่น้อง เฮ็ดเวียกเมื่อยแต่ก็กินอาหารบ่ดีก็ลงกันได้พี่น้อง น้ำหนักเฮาคนเฮาก็เนาะ ลงไป 2 โลปลายพี่น้อง บุญก็ได้เนาะ เอาขึ้นมาหาทางน้องออนพร้อมฟ้าพร้อมฝน มื้อนี้ก็ซื้อข้าวกล่องหรือว่าข้าวซีรีแลกเนาะ เป็นสะพานบุญให้กับแม่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้อง เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บุญซื้อชั้นวางถ้วยให้กับน้องสอนเนาะ เหลือเงินก็ให้ซื้อข้าวกล่องมาให้กับน้อง ลูกน้องออนเนาะ หรือว่าน้องปีใหม่พี่น้องเอ้ย จำนวนสี่กล่องเนาะ ซื้อแนววางชั้นน้องสอนก็เบิดไป 880 ตกอยู่ 580,000 เนาะ ก็เหลืออยู่ให้กับน้องสอนกับน้องออนเนาะ 410,000 บาทพี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวกล่องไป แล้วก็ซื้อข้าวต้มขนมมาฝากเพิ่นเนาะ โอ้ย ฝน ฝน พี่น้อง ฝนมาแล้ว ไป เข้าไปหาทางน้องออนก่อน มาพร้อมฟ้าพร้อมฝนอีหลีพี่น้องเอ้ย บุญก็ได้ เฮ็ดพิสังอยู่เด้เนาะ ทางน้องออน
สบายดี
สบายดี สบายดี ขออนุญาตติดไมค์แหน่ มาช่วงมืดค่ำ บ่าวบุญก็ได้
โดย.
เป็นจั่งใดแน่ อยู่ดีมีแฮง
เฮา 3-4 มื้อเฮาเจ็บแข้ว
เจ็บแข้ว
โดย ขึ้นซำนี้ขึ้น
บวมแขว
โดย
แม่นรีบวมข้างหนึ่งเนาะ
โดยนี่เช้าแล้วเฮา พอดีบ่เสียงมา เอื้อยเจนพักเงิน500,000เฮาซัก เฮามาซักยา
ซักยา
โดยก็คล้ายๆแน่ดีๆ
อ๋อธงบุญตากฝนมาจากไปหนึ่งเด้อ
โดย
อ๋อมาตากใจอยู่พี่น้องเลย เยี่ยมยามน้องก่อนสิเป็นจั่งใดแหน่ เจ็บแข้วว่าไข้แน่เนาะ
โดย
โอ้ บ่
ไข้มื้อนี้เฮาไข้ วันนี้ยังเฮาเจ็บ
บ่น้องปีใหม่ฮะ แม่เจ็บแข้วบ่ โอ้ยยิ้มพี่น้องเอ้ย ก็ ยิ้มโอ้ยเขินโอ้ยบ่ขี้องยิ้มเป็นแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาฮอดกะสิเมื่อยหิวข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย พอดีเฮาซัก200,000เฮาดีเลย แต่100,000เฮา ใส่รถเฮาสเติร์นใส่สเตอร์รถเฮา
เปลี่ยนสเตอร์รถจักรใหม่
โดย เงินน้องผัวเฮาแน่เพิ่ม
น้องซ้อนอีก
โดย
น้องซ้อนเอาให้บ่
โดย
น้องซ้อนให้เท่าใด่
ใส นี้ใส่รถนี้
เงินบ่พอให้น้องซ้อนเอาเงินให้อีกบ่
โดย ใส่โซ่ใหม่เด้
เปลี่ยนโซ่ใหม่เนาะสเตอร์มันอ่อน
โดย
มันจอยพี่น้อง
สเตอร์โซ่เก่าเฮาปะสเตอร์เก่า
คนก็เจ็บรถก็ป่วย
โดย
อ้าวจะมันมาพร้อมกันซะพี่น้องเอ้ย บ่ปีใหม่คือเบิ่งข่อยคักแท้ ฮะ เบิ่งข่อยคักแท้ บ่ จี้กันได้อยู่บ่ เออยิกคิ้วอีก โอ้ยยิ้มอีกพี่น้องเอ้ย อ๋อ เบิดแล้วบ่ข้าวกล่องมัน
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
โดยเฮายำบ่ได้เขาลูกเฮาเจ็บแขว
ยำบ่ได้แล้วเนาะเจ็บแขวแม่ปวดแขว
โดย
พากันอาบน้ำแล้วบ่เด็ก
อาบแล้ว
ๆน้องคอนน้องพร น้องวันทอง บ่ วันทองยังบ่อาบนะวันทองนี่ ฮะ
เอื้อยนั่นอาบคือน้องยัง
ใช้คำเหมือนคือยังบ่เปิดพื้นเปิดไฟบาดนี่
ตายแล้ว
ตายแล้วไฟก็ได้
โดย
อ้าว
เมื่อวานนี้ก็ตาย
มีแต่แนวแทะบาดนี่เนาะ
โดย
ไฟก็ตาย คนก็เจ็บรถก็เป็น ก็ได้แต่น้องสอนแล้วมาซอยเบิ่งกันเนาะ
โดย
บ่าวทอง สบายดีลูกไหม สบายดีไหม
สบายดีบ่
สบายดี
สบายดีก่ອນ.
ສະບາຍດີໄວ້.
ສະບາຍດີ.
ນ້ອງຄອນ
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີລູກ. ນ້ອງວັນທອງເດ້?
ສະບາຍດີວັນທອງ.
ສະບາຍດີວັນທອງ. ສະບາຍດີປ້າລຸງນະໄວ້.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ບໍ່ໃຫ້ກິນຂະໜົມເດ້ນີ້ ຊື້ຂະໜົມມາ.
ສະບາຍດີ ກິນເອົາຂະໜົມ.
ນີ້ຂະໜົມນີ້. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີລູກ.
<laughs> ຍັງງົງຢູ່.
<laughs>
ໂອ້ຍ ແຕ່ລະຄົນນີ້ມັນຄືພໍ່ເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາຍຫູສາຍຕາ ອັນນີ້ເດ້ສາ ຕາມົນລິງກິ້ງຢູ່ເຫັນບໍ່? ເບິ່ງຢ່າງດຽວ ຍັງບອກວ່າເປັນນຳໝູ່.
ໂດຍ.
ຮະ ໂອ້ຍ ແຕ່ເບິ່ງກັບຫົວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນຕົກດີຢູ່ບໍ່ທາງນີ້?
ບໍ່. ຄືນນີ້ຝົນຕົກແຮງ.
ເຫັນທາງແມ່ເພິ່ນສົ່ງມາບອກຢູ່ ໂອ້ຍ ນ້ອງອອນເຈັບແຂ້ວວ່າຊັ້ນເນາະ.
ເຮົາ
ສາມມື້ເຂົ້າໃຈວ່ານ້ອງສອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແມ່ນ້ອງອອນໄປສັກຢາຢູ່ໃສ?
ໄປສັກຢູ່ບ້ານຊານ.
ເບິດໄປ 200,000.
ໂດຍ.
ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ຫຍັງສະກິນແລງມື້ນີ້?
ເຮົາດີແລ້ວເຈັບແຂ້ວ ເຮົາໄປສອນລູກຫູໃຫ້ລູກເຮົາກິນ.
ສອນພວກ.
ໂດຍ.
ລູກອອດເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຜຈະເບິ່ງລູກ? ຈະໄປໃຜ?
ເຮົາປະ
ນ້ອງຄອນນີ້.
ໂດຍ.
ນ້ອງຄອນ ມານ້ອງຖ້າແມ່.
ອອດອ້ອ ອອດອ້ອ.
ນ້ອງຄອນແລ້ວໂຕນ້ອຍກວ່າໝູ່ເນາະ ເປັນເອື້ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຈ່ອຍແຫ້ງຄັບ. ໄປທຸກວຽກນະລາວ ພີ່ນ້ອງ ຈັກໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ຈັກໄປຂາຍນຳ.
ໂດຍ. ເນາະ ໄປຕະຫຼອດ. ຢາກເອົານ້ອງກະຢ້ານນ້ອງໄຫ້.
ເບິດເຂົ້າກິນບໍ່? ໄຫ້ບໍ່ ເບິດເຂົ້າກິນບໍ່? ເຄີຍກິນເຂົ້າແຊບແລ້ວເບິດບໍ່ລູກບໍ່?
ໂດຍ.
ຄະແນນແຕ່ເງິນເຫຼືອ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວຸ້ນກໍຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ສີ່ກ່ອງ ທີ່ວ່າຈະໄປຊື້ໄມ້ຊັ້ນວາງຖ້ວຍໃຫ້ນ້ອງສອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສຍລາຄາ ແຕ່ວ່າຈະເອົາເປັນໄມ້ ພັດລາຄາມັນແພງເນາະ ມັນກໍເລີຍປ່ຽນໄປຊື້ຊັ້ນເປັນຢາງເອົາມາໃຫ້ນ້ອງສອນ ເພິ່ນກໍເລີຍເຫຼືອເງິນມາໃຫ້ຊື້ເຂົ້າກ່ອງເນາະ ເຂົ້າຊີຣີແລັກ ໂດຍ ສີ່ກ່ອງເດີ ນີ້ ໂດຍ ເຂົ້າຊີຣີແລັກສີ່ກ່ອງ ແລ້ວກໍຂະໜົມເດີ ມາໃຫ້ລູກ.
ໂດຍ.
เป็นเงินทางแม่เพิ่นพู้นแหละพี่น้อง แม่เพิ่นก็บอกว่าถ้าว่าเรื่องเงินก็ซื้อข้าวให้น้องออนนำเด้อเนาะ ที่ว่าจุบุญจะเอาเป็นชั้นวางไม้แต่ว่าเอาไม้เป็นชั้นไม้มาวางถ้วยแต่ว่าราคามันสูง
โดย
ก็เลยเปลี่ยนเอาเป็นชั้นยาง
เอาไว้นี่
แม่ผู้เก่าหั้นแหละเนาะแม่คนเดิม
โดย โดย
ที่เพิ่นเคย ช่วยซื้อข้าวซีแลกให้เจ้าตอนละสองกล่องแหน่เนาะ
โดย
กับข้าวสาร แกะแกะเออแกะกินปันกินมาน้องคอนมาแกะน้องไว้
แกะ
ปันกินเด้อ
แกะแถม
<laughs>
กินข้าวก่อน
ฮะ
กินข้าว
บ่เป็นหยังเอาหาลูกหาให้ลูกเจ้ากินรอดให้ลูกเจ้ากินรอด
โดย
ใช้หวกหั่นบ่
โดย
ลูกออส
โดย
ไปสอนอยู่ไสนี่
ไปซ่อนอยู่
กับข้าวแลงเพิ่นก็เป็น มุกบ่หรือให้จั่งใดกินน่ะ
เราไปซ่อนอยู่สวนเรา
มุกเอาบ่น่ะ
โดย
เดสเตอร์รถเปลี่ยนเบิดเลยเนาะยกชุด
โดย
เท่าไหร่เปลี่ยนนี่น่ะ
น้องผัวเรา
แม่น้องสอนได้เปลี่ยนให้
โดย
เงินบ่พอแล้วเติมให้นำ
โดย ใส่ตาลอดนะ บ่มีตา
ขี่ไคกว่าเก่าบ่บัดนี้ ขี่รถไคกว่าเก่าบ่
โดย เรามาขายเราไปขายแล้วเขาได้ซื้อเรา เราเอามือคืน
อันใด ขายหยัง
ขายลูกหัว
ขายลูกออสนี่ลูกฮวกนี่
โดย
บ่มีคนซื้อ
โดย
จะไปขายถุงเท่าใด
เขาอยากซื้อ10,000เราขาย เขาอยากซื้อเขา
ขายถุง 10,000
หก โดยหกถุง
หกถุง10,000
หกถุงเขาขายถุงหนึ่ง10,000
อ๋อแล้วขายจักถุงบ่ได้ขายจักถุงเลยบ่
โดยเขาได้ซื้อจากถุงเลยหาเมื่อ
เขากินบ่เป็นบ่จักเนาะ
โดยเขาย้านเขาบ่เคยกินเขาเว้า
<laughs> โอ้ยเนาะ แซ่บบ่วันทอง
เออ
แซ่บบ่ แซ่บดอกขอบใจแม่ตู้เพิ่นไว้ แม่ตู้เพิ่นฝาก
ขอบใจลูก เฮาอยาก ขอบใจแม่ใจดี
ขอบใจเพิ่นแหน่เนาะเพิ่นนั่งเบิ่งเจ้าอยู่
โดย ที่เป็นห่วงเฮา ขอบใจหลายๆแม่ใจดีเด้อให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนี้
โดย อืม อืม
ขอให้เทวดาฮักแพงทั้งหมดครอบครัวแม่ใจดีทางบ่บุญนำขอให้บ่บุญไปไสมาไสให้รอดปลอดภัยขอให้บุญไปไสมาไสก็มีคนฮักคนแพงทั้งหมดครอบครัวบ่บุญขอให้เทวดาฮักแพง
โดย อืมโดย
สาธุความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสาธุ
สาธุ อาๆๆๆสาธุสาธุนะขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะ
โดย โดย
ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงล่ะพี่น้องเฮาบุญก็ได้
โดย
ถ้าว่าเราแข็งแรงเราก็ต้อง
โดย
มื้อหน้ามื้อในเราหาก็ต้องมีคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ขอเพียงบ่เจ็บบ่ไข้ก็พอ
แต่ต้องบิดเฮาเจ็บแขวแห้งนั่นเฮานอนก็บ่หลับเลยเฮา
อืม จักมื้อเจ็บน่ะ
สี่มื้อ
อ๋อ ไปซักยาเพิ่นว่าเป็นแขวแมงบ่เป็นแขวหยัง
แขว แดงเจ็บแดง ก็นี่ก็ขึ้น เฮาอ้าปากจะกินข้าวก็บ่ได้
อืม
นี่เฮาได้แต่กินน้อยเฮาค่อย
อืม
กิน
กินหลายบ่ได้เจ็บแข้ว
โดย
อ๋อเนาะ ถ้าวุ้นซื้อยาแก้ปวดมาให้อยู่นี่ๆๆเด้
โดย
นี่ เห็นว่าจะเจ็บเนี่ยเอาไว้เด้อย้านลูกกินเด้อ
โดย
ถ้าว่าเจ็บปวดมากินเม็ดหนึ่ง
โดย
เจ็บหัวปวดกระต้นกระโตก็กินได้เนาะแก้ปวดดีไข้
โดย ขอบใจหลายๆเด้อ
โดยซื้อมาให้เนาะแล้วก็ข้าวนำ
บ่เสี่ยงซื้อซองซื้อให้เฮา
อืม ไว้กิน อืม ผู้น้อยๆเด้อสิบ่ได้เป็นหยังบ่นี่
โดยบ่ได้เป็นหยัง
แข็งแรงดี
ตอนเฮา
อยากกินแต่ข้าวกับนม
โดย ตอนเฮาเจ็บแขวนั่นลูกเฮาไห้ตลอดลูกเฮาอยากกินข้าว
อืม อืม
ปีนี้เฮาดีใจแฮงแล้วมีข้าวแม่ช่วย
โดย อา อืม <chuckles> ค่ำมืดแล้วพี่น้องมาตอนค่ำๆเนาะสิไปหาน้องสอนอีกอยู่ อา หม้อจะต้มหยังซะน้อง
เฮาต้มน้ำร้อนเฮากินน้ำร้อน
อืม กินน้ำร้อนเอาเนาะ
โดย
น้ำเด้บ่ได้เป็นหยังบ่น้ำประปา
บ่เป็น
ยังไหลคือเก่าบ่
โดย
อืม
เฮา ตักน้ำประปาเฮาต้ม
อืม นี่ละ ฮอดจักทิศฮอดแล้วบ่2ทิศเนาะน้ำประปาเนาะ
เฮา
ประมาณ2ทิศได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ดนแล้ว
จักหน่อยก็สิ
หมดเดือนนี้
จักหน่อยก็มีค่าน้ำมาได้บาดนี้
โดย
ลองเบิ่งเด้อค่าน้ำเดือนแรกสิเท่าใด
โดย
เสียค่าน้ำค่าไฟแล้วบาด
เสียค่าไฟ
ตะกี้ยังว่าเสียแต่ค่าไฟเนาะ
โดยเสียค่าไฟแน่เสียค่าไฟแพง ค่าน้ำนี่ยังเขา
อืม
ได้ไปเก็บ
ค่าไฟเดือนเท่าใดก็
ค่าไฟ114,000
อ๋อ
แพงแพงขึ้นอีก
แม่นๆๆบ่แม่นแต่ว่าทางบ้านน้องบ้านอ้ายคือกันแพงคือกัน
โดย
เดือนเมื่อกี้ก็แพงหลายพี่น้อง เออเพิ่นว่าค่าไฟเพิ่น
ที่เก่าเราเสีย23 24
อืม
ประมาณขึ้นแฮงแต่เก่านั่นเราเสีย30
อืม โดย
เดี๋ยวนี้ขึ้นแสนอีก
อืม
เดือนนี้เขาเก็บแล้ว
โดยๆ
114,000
อืม อืม หนักๆเนาะ <sighs> อ่ะ จะคอยเบิ่งนำกันเนาะน้ำค่าน้ำสิมาเท่าใดพี่น้องเอ้ย สิประมาณจักพัน
โดย
จักหมื่นกีบเนาะ
โดย
ให้เราติดตามเบิ่งนำกัน แต่ว่าช่วงฝนตกก็ใช้น้ำฝนแหน่เนาะ
โดยเฮา
อืม
ฝนตกแห้งเฮาใส่แต่น้ำฝน
อืม
น้ำนี่เฮาปิด
อืม
มันฝนบ่ได้ตกเฮาใส่น้ำประปานะ
อืม
คันฝนตกตลอดเฮาปิดเลยน้ำประปาเฮาใส่แต่น้ำฝนตก
อืม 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 อันนี้ก็ไปหาแปลงรถแปลงร่างก็มีให้มีน้องสอนเนาะ
โดย
น้องผัว
ตอนเฮาแก้ฟืนนั่นว่าจันทายนั่นรถเฮามีเบรก
อืม
เบรกบ่ติด ก็คนในบ้านนี่ว่าโอ้ยรถมีเบรกเจ้ายังบ่เซ็มก็
อืม
ขี่ไปอันตรายเขาว่า
อืมแม่นแล้ว
อันนี้
รถบ่เบรกอันตราย
เฮาใส่โดยเฮาใส่หมดแล้ว
อืม อืมบัดนี้ขี่ม่วนน่ะเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
รถเพิ่นพี่น้อง อืม ขี่ไปเอาฟืนนี่บ่หม้องตารางนี่บ่
โดย
ฟืนดังนี่
โดยพื้น
อืม ไปเอาอยู่ไสนี่
ไปเอาอยู่บ้านดง
เออเพิ่นเฮ็ดขายบ่
งาน โดยงานดง
อืม เพิ่นขายบ่ฟืนนี่น่ะ
บ่คนเขาบ่ได้ขายเขาให้เอาเลย
เอาซื่อนะเอาไปถิ้มเนาะเอามาดังไฟเนาะ
โดย โดย คันเฮาคนในบ้านเฮาบ่ได้เอา
อืม
เวียดอยากถิ้มเวียดให้เอา
อืม อืม
เฮาแต่เก่าเฮาแต่บิดเฮาไปเอานั่น เฮาบ่ฮู้เฮาย้าน
แบบไม้ ไม้นี่เพิ่นเอาเปลือกมันเนาะ
โดย
อืม
เฮาย้านก็เวียดเบิ่งเฮายืนซื่อ
อืม
หยังเจ้ายืนซื่อเฮาย้านบ่ต้องย้านดอกเอาโลดเอาให้หมดนี่ก็เอาเวียดเว้า
<chuckles> อืม
เฮาขอบใจหลายๆเด้อให้เฮาเอาเฮาบ่ฮู้เฮาย้าน
อืม อือๆๆ <laughs> กิน กินหลายได้เป็นหวัดช่วงนี้เด้อ ยามฝนซ้ำ ไข่เบิดแล้วบ่ไข่
ยัง
ว่ามื้อซื้อมาน่ะจักแปะห้าบ่มื้อนั้นเนาะ สี่บ่
โดย
ยัง มันบ่ได้เน่าบ่ แบ่งให้น้องสอนอยู่บ่
เฮาแบ่ง บ่าวเสียงซื้อ บ่าวเสียงมา บ่าวเสียงซื้อไข่แน่ ข้าวแน่ ข้าวสอบใหญ่
<laughs> เนาะ มีแต่ส่ำนั้นแหละเด้อ
โดย
บุญก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางแม่เพิ่นเนาะ
โดย
แม่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทย เพิ่นก็ฝากให้เอาบุญซื้อข้าวซีรีแลก หรือว่าข้าวกล่องมาให้ลูกสาวน้องออน น้องปีใหม่เนาะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณขอบใจแม่เพิ่นหลายๆ เนาะ เดี๋ยวจะไปมอบชั้นวางถ้วยบ่วงให้กับน้องสอนตอนนั้นเนาะ
โดย
ตอนให้น้องเพิ่นประกอบเบิ่ง ไว้วางถ้วยวางบ่วง แต่มื้ออื่นพู้นแหละซื้อถ้วยซื้อบ่วงซื้อกะละมังอิหยังมาให้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อีกทางแม่ใจดีอีกท่านหนึ่งเนาะ ให้กับบุญ
โดย
ไปซื้อเครื่องซื้อของให้น้องสอนเพิ่น ถ้วยบ่วงทัพพีเนาะ หม้อทอดไข่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้หยังแหน่เนาะ ทางแม่อุดร ทางแม่ใจดีทางจังหวัดอุดร ประเทศไทยพี่น้องเนาะ ไปซะน้องออนเด้อ บุญเดินทางไปทางอื่นก่อนเนาะ
โดย
เอา สบายดี สบายดี
โดย สบายดี
อยู่หานอนเนาะ ขึ้นเฮือนขึ้นซาน โดย ยุงหลายเด้ ฝนตกยามนี้เด้อ
โดย
ไปซะเนาะ
โดย
มื้อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่เด้อ ไปซะ โอเค พี่น้องเอ้ย บุญก็จะได้เดินทางเนาะ ไปเยี่ยมน้องสอนก่อนบาดนี้เนาะ พูดคุยเพิ่มเติมเนาะ กับน้องสอน เรื่องเฮือนเรื่องซานน้องต่อเนาะ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ซ่อมแปลงให้มันสวยมันงามกว่าเก่าเนาะ ไปแจ้งพี่แจ้งน้อง แจ้งน้องสอนนำกัน อยู่เฮือนน้องสอนพุ้นแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้บุญก็จะได้ขอลำลาเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจอีกเทื่อหนึ่ง ทั้งแม่ใจดีแม่ใจบุญเนาะ ก็ขอให้แม่ได้บุญได้กุศลหลายๆ ที่ช่วยเหลือคนทุกข์คนยากลำบากเนาะ ขอให้ได้ผลบุญกลับคืนหาทั้งแม่และครอบครัวของแม่เนาะ จงมีความสุขความเจริญ คอยใช้มาใช้ ให้พระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อเนาะ ไปซะ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ